Two, three, go.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야.
มาส่งงานครับ ขึ้นไปหาอาจารย์กันดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ไปส่งงานอาจารย์กันนะคะ ชุดเบลมากอะเพื่อน เสื้อมึงแบบสีชมพูอะ
เสื้อคณะไง
เบลมาก
มันคือสีพีชดิ
เออ
มันคือสีพีช
สวยนะ
สวยไหมสวยเนาะ ถ่ายเลย
เออใช่ส่งงานค่ะ
ส่งงานค่ะอาจารย์
อยู่ข้างล่าง
มึงครั้งที่แล้วเขาไม่ได้อยู่ห้องนี้ดิเขาอยู่ห้องข้างในแล้วครูมาส่งงานห้องข้างใน
ใช่ แล้วอยู่ดีเขาก็มาย้ายมาห้องนี้
เออเขาครูมาส่งงานห้องข้างในอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็ย้ายอีกแล้ว อยู่ไหนวะ
อยู่นี้ปะ
หาอาจารย์ไม่เจอนะคะตอนนี้
มึง เดี๋ยวกูถ่ายให้ ถ่าย
จ้า
ขออนุญาตค่ะ
ว่าไงจ๊ะ อ๋ออาจารย์บ่ายอะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์บ่ายก็น่าจะขึ้นแล้วแหละ นึกว่าวันพุธ รหัสอะไร
02หมู่2ค่ะ
กาญจนา
ค่ะ
โอ้โหคะแนนมึงเยอะอ่ะ
เอทุกตัวอาจารย์เทอมที่แล้วเพื่อน
โอ้คะแนนเยอะ คะแนนเยอะเลยอ่ะ จริง มึงบวกเองแล้วกัน10บวก20บวก13บวก9บวก10ได้ไหม
10 20
ส่งงานอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปกินหมูบ้าน <laughs> ไกลมาก ไปคาเฟ่ก่อนไหม
ได้เออเราจะไปคาเฟ่ในมอไม่ใช่เหรอ
คาเฟ่ในมอเลยอะ เราจะไปคาเฟ่ในมอกันนะคะ
คาเฟ่ในมอไปทางไหน
อยู่ตรงไหนไม่รู้เลยนะ
นึงแต่คนเยอะไปปะโท
แต่คนเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันดี
ไปข้างนอกไหม
ไปข้างนอกดีกว่าเนาะ
ใช่ไปข้างนอกดีกว่า
โอเค สุดท้ายก็คือคนเยอะนะคะ แน่นมาก ก็เลยเดี๋ยวไปข้างนอกกันดีกว่า ออกมาแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ย กุ้งซุปเกล็ดขนมปัง ตอนแรกนึกว่าเป็นชีสบอล ปังมาก
ชีสสติ๊ก
ก็มีของ
โยเกิร์ตออก
เดี๋ยวไปซื้อหมูเพิ่ม แล้วก็ไปบ้านเพื่อนกันนะคะ
โลนึงก็พอมั้ง
ตอนนี้เราก็แวะซื้อหมูกันนะคะ เดี๋ยวจะไปกินหมูบ้านเพื่อน
80 บาทค่ะ
ใช่
ฮะ
ถ้าเราจะสไลด์เราก็เอา
โอ้ย
นี่ค่ะ
นี่ เตรียมของเสร็จแล้วน่ากินมาก
บอกไปด้วยว่ากินหมูกระทะตอนกี่โมง บอกวันนี้หมูกระทะ
ตอนนี้นะคะเราก็ ลงมาแวะ DIY เพื่อนมาซื้อของ
ไม่ประเด็นคือลืมปิดอันนี้ไง
<laughs> ลุยฝนไปแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบายไม่ลงแล้ว
ลงมาทำไมล่ะ ลงมา
ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะคะ หลังจากที่ไปกินหมูแล้วก็ส่งงานอาจารย์แล้วก็พาเพื่อนไปซื้อของเสร็จ แล้วก็กลับไปนอนที่บ้านกัน ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย